สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาแกะให้ดูไส้ข้างในหรืออะไรด้านในนะครับของ iPhone แปด Plus ที่ผมได้ซื้อมาในราคา หกพันแปดร้อย บาท ในเฟซในเน็ต เพราะว่ามีน้องๆเพื่อนๆบางคนนะครับเข้ามาคอมเมนต์ว่า มันเป็นเครื่องแท้หรือเปล่าหรือมันเป็นเครื่องก๊อปเครื่องยำนะครับเครื่องยำเนี่ยผมตัดออกไปเพราะว่า พ่อค้าคนที่ผมไปซื้อมานะครับเขาก็บอกตำหนิบอกปัญหา แต่ผมบอกตามตรงเลยเขาบอกไม่หมดนะครับแต่ว่าราคานี้อ่ะ หกพันแปดร้อย กับ iPhone แปด Plus เนี่ยผมว่ามัน มันต้องรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ไม่มีสภาพราคานี้ไม่มีสภาพแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับมันเป็นมือสองอ่ะ มันน่าจะมีเปลี่ยนอะไรอะไรมาอยู่แล้วแล้วก็พ่อค้าเขาก็บอกว่าเปลี่ยนอะไร มีตำหนิตรงไหนประมาณนี้นะครับก็เลยตัดประเด็นในเรื่องของเครื่องยำออก เครื่องสองเครื่องนะครับที่ผมเอามาให้ดูอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยจะเป็น iPhone เจ็ด Plus นะครับเครื่องนี้จะเป็นเครื่องก๊อป ผมซื้อมาตั้งสี่ร้อยเลยนะซื้อมาในซากกองเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าเครื่องก๊อปเนี่ยมันจะเป็นภายในมันจะเป็นแบบนี้ นะครับแต่ว่าเสียดายเครื่องมันเปิดไม่ติดก็เลยไม่ได้ให้เปิดให้ดูเมนูด้านในนะครับคือเมนูด้านในอะไรเงี้ยระบบมันจะเป็นระบบ Android นะครับไฟล์ เอ พี เค อะไรต่างๆเหมือนกับมือถือ Android ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่แผงวงจรสีเขียวนะครับเครื่องก๊อปนี่ก็คือเครื่องก๊อปแท้เลย แล้วก็ดีไซน์รูปทรงเนี่ยภายนอกเนี่ยเหมือน iPhone เจ็ด Plus แท้มากขนาดผมเนี่ยยังแทบจะดูไม่ออกเลยด้านหน้าด้านหลัง อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้ก็เกริ่นๆคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวแกะให้ดูภายในนะครับมันมีอะไรเปลี่ยนอะไรมาบ้าง มัน แท้เป็นยังไงนะครับ iPhone แปด Plus ถ้าไปซื้อมือสองสภาพดีมีกล่องอุปกรณ์ชุดชาร์จครบตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับตามความจุ หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก นะครับผมสภาพดีในร้านเพจต่างๆแต่ถ้าราคานี้ หกพันแปดร้อย เนี่ยส่วนมากก็จะมีแบบเปลี่ยนอะไหล่เปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตมานะครับหรือมีตำหนิที่สแกนนิ้วมือไม่ได้อย่างเครื่องนี้เลยนะครับ วิธีการเช็ค iPhone เครื่อง bypass มาหรือว่าเครื่องติด iCloud หรือเปล่านะครับให้เราก๊อปเลข อี เอ็ม ไอ นะครับในตัวเครื่องหรือว่า ถ้าเป็นในคอมก็ก๊อปสามผ่านโปรแกรม 3utools ได้นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้มันจะบอกไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนให้เราไปเช็คในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ให้เราไปที่เว็บไซต์เช็ค iCloud นะครับเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์หรือหรือเว็บไซต์ไว้ให้นะครับก็ให้เรากรอกเลข อี เอ็ม ไอ นะครับของ iPhone เครื่องเราที่เราจะเช็ค ไปที่ iCloud นะครับ iCloud เช็คหรือ อี เอ็ม ไอ เช็คนะครับ แล้วก็ใส่เลขแล้วก็กด แล้วก็ให้เราทำการกดเช็ค iCloud นะครับ มันก็จะบอกสถานะว่าเครื่อง on อ่าเครื่อง on หรือเครื่อง off นะครับ ถ้าเครื่อง off ก็คือแสดงว่าเครื่องไม่ติด iCloud นะครับ ซึ่งมันก็จะบอกเลข อี เอ็ม ไอ บอกชื่อรุ่นของ iPhone ของเรานะครับ ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือที่มันจะบอกว่า ถ้าเป็นเครื่อง off ไม่ติด iCloud ก็แสดงว่าคือมันไม่ใช่เครื่องเครื่อง bypass มาแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเครื่อง on นะครับ แต่ ร้านเขาบอกว่า ไม่ไม่ติด iCloud เนี่ย อันนี้แสดงว่าเป็นเครื่อง bypass มานะครับ หรือเราโดนหลอกแน่ๆนะครับผม แล้วก็มาบอกวิธีการเช็คเครื่อง iPhone มือสองนะครับ ว่าวิธีการเช็คยังไงนะครับ จะมี สอง วิธี วิธีหนึ่งเนี่ยจะเช็คผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรม 3utools คือโปรแกรม 3utools เนี่ยเช็คก็ได้ถึงกระทั่งแม้หูฟังว่าแท้หรือก๊อปหรือสายชาร์จแท้ iPhone แท้ iPhone เปลี่ยนอะไรตรงไหนมา แล้วก็แบบโปรแกรมเนี้ยมันทำได้หลายอย่างเลย เจบง jailbreak restore นะครับ ล้างเครื่อง วิธีการดูก็เข้ามาที่โปรแกรม 3utools นะครับผมข้ามขั้นตอนการติดตั้งไปแล้วกันนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ดูรายงานการตรวจสอบนะครับ ให้เราเชื่อมต่อ iPhone ของเราเข้ากับโปรแกรม 3utools แล้วก็สายชาร์จ ขอแนะนำให้เป็นสายชาร์จแท้ด้วยนะ นี่เลยนะครับ มันก็จะขึ้นการแจ้งเตือนเป็นสีตัวหนังสือสีแดงนะครับ ว่ามันเปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหลังมา แล้วก็มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแบตเตอรี่มา แล้วก็ตัว Touch ไอ ดี มันเสียนะครับ แต่มันยังกดได้อยู่นะ ก็ประมาณนี้ แต่อย่างอื่นมันอาจจะเช็คไม่ค่อยได้ ก็คือวิธีที่สองก็คือการแกะเครื่องแล้วกันนะครับ เช็คอะไรว่า มันเปลี่ยนอะไรตรงไหนมาบ้างนะครับ แล้วก็ต้องหาเครื่องเครื่องแท้แบบศูนย์แท้ๆมามาเทียบหรือภาพอะนะครับ จากใน Google ที่เป็นเครื่องแท้ เครื่องนี้มันจะเปลี่ยน เครื่องนี้มันจะมี body ด้านหลังนะครับ หรือฝาหลังมันร้าวนะครับ ถ้าสแกน ไอ ดี ถ้าสแกนนิ้วไม่ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเลยนะครับ มัน เป็นเครื่องศูนย์ไทยแท้แน่นอนนะครับ บอร์ดแท้แน่นอนนะครับ แต่ว่าอะไหล่มีเปลี่ยนมานะครับ ตัวนี้ตูดชาร์จมันจะไม่มีเหล็กไอ้ตรงตูดชาร์จนะครับตัวตัวครอบตูดชาร์จอะนะครับ แล้วก็น็อตมันมีขันมาตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ วิธีการแกะก็ง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหม่มือหนึ่งอ่ะมันอาจจะแกะยากนะ เพราะว่ามันจะมีซีลกันน้ำนะครับ แต่ถ้าเป็นมือสองเคยแกะเปลี่ยนแบตมาแล้ว หรือว่าเคยเปลี่ยนอะไหล่มาเนี่ยมันจะแกะง่ายนะครับ อุปกรณ์ที่แกะก็ ยี่สิบ บาท สี่สิบ บาทเองนะครับ หาซื้อตามเน็ตได้นะครับ ภายในก็ประมาณนี้เลยไส้ในของ iPhone แปด Plus นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเป็นของงานรีพัท นะครับ ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะครับ แล้วก็เทียบให้ดูว่าของก๊อปกับของแท้นะครับ เมมบอร์ด วงจรด้านในไส้ในจะเป็นแบบนี้นะครับ ของก๊อปจะเป็นแผงวงจรสีเขียว น้องๆอ่ะที่น้องๆเพื่อนๆบางคนอ่ะที่ไม่รู้ว่าเครื่องแท้เครื่องก๊อปมันเป็นยังไงนะครับ ผมเปิดให้ดูแล้วก็เทียบให้ดูฝั่งขวามือเครื่องเจ็ดพัทนะครับ เครื่องก๊อปมันจะเป็นแบบนี้ภายในนะครับ ส่วนเครื่องแท้เมมบอร์ดพวก อะไหล่ด้านในมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มีโลโก้ Apple มีแต่ว่าเสียดายแบตเตอรี่มันเป็นของงานรีพัทนะครับ แต่มันขึ้นแบบมันขึ้นสุขภาพแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หน้าจอน่าจะเปลี่ยนมานะครับ แต่เป็นงานเกรดที่เป็นชิปแท้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นงาน งานเกรดไม่ดีเนี่ยมันจะทัชสกรีนเพี้ยนนะครับ เพราะมันจะมีระบบของ Apple ที่ตรวจสอบหน้าจอแท้หรือหน้าจอก๊อปนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันไม่ขึ้น True Tone นะครับ ถ้าเปลี่ยนหน้าจอมาเนี่ยมันจะไม่ขึ้น True Tone ของ iPhone แปด iPhone แปด Plus ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นอาจจะเช็คยากหน่อยนะครับ อย่างแกะเครื่องมาดู Apple Logo ด้านบนนะครับ เนี่ยตอนนี้มันไม่มี Apple Logo อ่า โลโก้ของ Apple นะครับ แต่เป็นงานเกรด นะครับ แต่ถ้าสกรีนโอเคอยู่หน้าจอสีสด นะครับ หน้าจอสีสดการทัชสกรีนเล่นเกมก็โอเคอยู่ น่าจะเป็นงานจอชิปแท้นะครับ เพราะว่าผมเคยเปลี่ยนจอมาแล้วของงานเกรดรีพัทน่ะ มันจะทัชสกรีนเพี้ยนนะ แต่แบตเตอรี่มันมันจะขึ้นสุขภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แต่จอมันจะไม่ขึ้น True Tone แล้วก็เวลาใช้มันจะทัชเพี้ยนอ่ะของงานรีพัทนะ เพราะว่า Apple มันมีระบบตรวจสอบนะครับ แล้วก็กล้องหลังนะครับ กล้องหน้าพวกกล้องหน้าชุดทั้งหน้าจอด้วยนะครับ มันน่าจะเปลี่ยนมานะครับ เพราะว่ามันมีสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์บนกล้องนะครับ แต่บอร์ดนี่น่าจะไม่ไม่โดนซ่อมมานะครับ แต่มันลอกอ่ะ ไอตัว ดำๆอ่ะมันลอกนะครับ มันลอก มันจะเห็นสีเงินๆประมาณนี้ แล้วก็มันจะมีวิธีเช็คว่าเครื่องโดนน้ำมาหรือเปล่านะครับ ให้สังเกตรอยคราบน้ำแล้วก็สังเกตสติกเกอร์สีขาวนะครับ มุมมุมด้านบนตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็นสีแดงนะครับ แสดงว่ามันน่าจะโดนน้ำหรือโดนละอองน้ำมา มันก็จะมันจะขึ้นสติกเกอร์เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้ามันไม่โดนน้ำมา มันก็จะขึ้นสีขาวประมาณนี้นะครับ มันจะมีสองจุดนะทุกคน อีกจุดหนึ่ง น่าจะอยู่ฝั่งฝั่งขวามือนะครับ แต่ผมหาไม่เจอแล้วก็อาจจะอยู่บนบนหน้าจอก็ได้นะครับ เป็นหน้าจอแท้นะครับ แต่ตัวนี้มันเปลี่ยนหน้าจอมา ก็วิธีการเช็คง่ายๆคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวกมอเตอร์สั่นนะครับ ก็ขึ้นแล้วโลโก้ Apple ของแท้นะครับ ปุ่มพวกลำโพงสายแพรนะครับ น่าจะแท้มานะครับ เพราะว่ามันไม่มีรอยการเปลี่ยนหรือแบบงานติดอะงานติดมันเนียนมาแบบเดิมๆหน่อย แต่มันไม่มีน็อตตรงที่ตูชาร์จนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวครอบเหล็ก คิดว่าน่าจะเปลี่ยนตู้ชาร์จมาด้วยนะ แต่ผมผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันไม่มีน็อตขันตู้ชาร์จมาเลยนะครับ ก็อย่างว่าเลยนะครับ มือสองราคา หกพันแปดร้อย นะ คือแค่มันเอามาใช้งานได้เล่นเล่นเน็ตดู YouTube เล่นเกมได้ผมว่ามันก็คุ้มแล้วสำหรับมุมมองผมนะ เอาเอาบอร์ดมาขายเอาจอไปขายเป็นงานมือสองแยกอะไรขายเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นบอร์ด ที เอช อะโมเดล ที เอช นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับผมราคานี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะทุกคนเพราะว่าอาพอดีผมที่ผมแกะผมจะเปลี่ยน body ให้มันเป็นสีแดงนะครับ ผมจะเปลี่ยน body ฝาหลังอะ่ะมันร้าวนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นสี Product Red นะครับ แต่ว่าผมยังสั่งซื้ออยู่ มาทำคลิปวิธีการเช็คเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ